นี่คือโอกาสทองสำหรับคนอยากได้รถปีใหม่ไมล์น้อย โตโยต้า ยาริสเอทีฟ หนึ่งจุดสอง สปอร์ต ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าคุ้มค่ามากครับ เพราะราคาป้ายแดงเริ่มต้นที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดไปเกือบแสนเลยนะครับ จุดเด่นที่ต้องรู้ครับ ดีไซน์โฉมใหม่สวยเฉียบสไตล์ fastback ภายในกว้างขวางเกินคาดครับ มาพร้อมไฟหน้า Full แอล อี ดี และล้ออัลลอย two-tone สิบหก นิ้ว ออปชั่นรุ่นสปอร์ตครับ มีระบบกุญแจ Smart Entry ปุ่ม Push Start เครื่องเสียงจอสัมผัส แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ครับ คุ้มค่าครับ ไมล์แค่ สี่หมื่นห้าพัน โล สำหรับรถปี สองพันยี่สิบสาม ถือว่ายังใหม่อยู่มาก ได้รถคุณภาพดีในราคามือสองที่สุดคุ้ม โปรโมชั่นครับ ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทครับ ทำให้การเป็นเจ้าของรถง่ายขึ้นเยอะครับ ไม่ต้องใช้เงินก้อน เหมาะกับคนที่มองหาอีโคคาร์ที่ดีไซน์สวยทันสมัย ฟังก์ชันครบ และต้องการความสบายใจด้วยรถอายุสั้นไมล์น้อย ในราคาที่ประหยัดกว่าป้ายแดงมาก สวัสดีครับพบกับพี่โชกุนอีกแล้วนะครับ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า เช่นเคยครับ วันนี้มีรถบ้านเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถอีโคคาร์ครับ คันนี้เป็น โตโยต้า ยาริสเอทีฟ ครับ New หนึ่งจุดสอง Sport ครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ราคาตั้งขายครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ และที่โคตรว้าวครับ คันนี้ไมล์โคตรน้อยเลยครับ ไมล์ สี่หมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะ รายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับคันนี้ครับได้เป็นไฟหน้านะ Full แอล อี ดี มาเรียบร้อยแล้วครับ และได้เป็นล้ออัลลอยแบบ Two Tone ขอบ สิบหก ด้วยนะครับ ในส่วนของคมสันตัวรถครับ เงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ รอยบุบรอยยุบของตัวรถนั้นไม่มีเลย พี่โชกุนบอกเลยว่าคันนี้สภาพใหม่กริบน้องๆป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับ ในส่วนของล้อด้านข้างนะ ไม่มีการเบียดฟุตบาทเลยนะครับ เป็นล้อใบพัดปัดเงาแบบ two-tone ได้เป็นขอบ สิบหก นะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ภายในโช้คด้านหน้านะ ไม่มีร่องรอยการแตกร้าวนะ แล้วก็ไม่มีร่องรอยการซึมนะครับ การเยิ้มของน้ำมันเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มข้างซ้ายขวานะ กระจกมองข้างครับ สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ เป็นสีดำเทานะ บานกระจกฝั่งนี้ไม่มีการเปลี่ยนมานะครับ เป็นโลโก้โตโยต้าเดิมนะครับ ออกจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ภายในห้องโดยสารนะ กว้างขวางแบบนี้เลยนะครับ เบาะนะ เรียบตึงแบบนี้เลยนะครับไม่มีขาดเย็บเก็บงานเลยนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับร่องรอยการใช้งานนั้นแทบไม่มีเลยนะครับร่องประตูซอกประตูด้านหน้านั้นนะครับน็อตไม่มีการแกะขยับตลอดไปจนแผงประตูด้านข้างครับไร้ริ้วรอยขีดข่วนครับสภาพใหม่กริบเลยนะครับคันนี้ซีลด้านข้างประตูครับไม่มีการตัดต่อตัวถังนะแล้วก็ไม่มีการปรับปรุงโครงสร้างมาด้วยครับคันนี้ได้รถสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะพี่โชกุนบอกเลยว่าค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของเสาบีครับเสาบีฝั่งนี้น็อตไม่มีการแกะขยับแล้วก็ไม่มีการขันขยับเช่นกันนะครับกรล็อกฝั่งนี้ครับกรล็อกฝั่งนี้ไม่มีการแกะขยับของหัวน็อตเลยนะครับคันนี้ได้รถสภาพเดิมนะใช้งานมือเดียวครับไมล์โคตรน้อยเลยนะครับในส่วนของบานกระจกด้านหลังแบบนี้ครับโลโก้โตโยต้านะติดอยู่ในส่วนของจุดนี้เดิมๆครับคันนี้ได้รถเดิมสนิทนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับซื้อไปใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะครับภายในห้องโดยสารด้านหลังครับกว้างขวางแบบนี้เป็นเบาะผ้าเรียบตึงนะปีกเบาะด้านข้างไม่มีขาดเย็บเก็บงานเลยสักจุดเดียวนะครับซอกประตูเสาบีด้านนี้ไม่มีการทำสีไม่มีการทำโครงสร้างครับเดิมสนิทเปิดปิดประตูเสียงดังแน่นหนึบครับไม่มีติดไม่มีขัดเลยนะครับคันนี้ซีลประตูด้านข้างนะครับเดิมสนิทเลยไม่มีการทำสีครับสีเดิมแห้งสนิทนะสปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดทุกเม็ดครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับคันนี้ไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักอย่างแน่นอนครับในส่วนของ กรล็อกประตูฝั่งนี้น็อตก็ไม่มีการแกะขยับกันนะครับเห็นไหมว่าล้อในส่วนของด้านหลังไม่มีการเบียดฟุตบาทเลยเป็นล้อสีปัดเงา two-tone สวยๆสีเงาฉ่ำแบบนี้เลยโครงสร้างตัวรถด้านข้างนั้นไม่มีร่องรอยการขูดนะครับการลอกของสีเลยนะครับและไม่มีรอยบุบรอยยุบด้วยนะครับโช้คด้านในนะครับฝั่งด้านหลังไม่มีร่องรอยการแตกร้าวครับไม่มีการรั่วซึมของน้ำมันนะใช้งานได้อีกยาวๆครับรถคันนี้เข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะพี่โชกุนบอกเลยนะคันหลังในส่วนของด้านหลังครับคันนี้ สภาพโครงสร้างเดิมแบบนี้เลยนะครับไม่มีร่องรอยการแตกร้าวนะครับของดวงไฟและไม่มีการชนหนักด้วยนะครับคันนี้ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะและได้ไฟเลี้ยวเป็นแบบ Sequential ด้วยนะครับคันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะสวยงามเลยนะครับไฟไม่มีร่องรอยการแตกร้าวครับโลโก้ยาริสยังอยู่ดีนะครับบานกระจกด้านหลังโลโก้โตโยต้าครับอยู่เดิมสนิทแบบนี้ได้เป็นรถสภาพเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะพี่โชกุนบอกคันนี้โคตรคุ้มเลยนะครับในส่วนของไฟฝั่งนี้ครับไม่มีร่องรอยการแตกร้าวของดวงไฟเช่นกันนะครับสภาพเดิมไม่กริบแบบนี้เลยนะครับซื้อไปใช้งานยาวๆครับเปรียบเทียบสภาพนะครับจ่ายในราคารถมือสองครับแต่ได้ใช้รถสภาพเกือบเกือบป้ายแดงนะแบบนี้พี่โชกุนถือว่าคุ้มนะครับคันนี้ ออกป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเลยนะครับมาอยู่กับเพชรยนต์แค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับประหยัดไปกว่าแสนบาทเลยนะครับ เห็นไหมครับโช้คด้านในนั้นไม่มีร่องรอยการแตกร้าวครับแล้วไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันเลยนะครับเดิมสนิทนะครับบานกระจกฝั่งนี้ครับเป็นโลโก้โตโยต้าครับอันนี้ได้กระจกเดิมสนิทเลยนะครับ ฟิล์มไม่มีลอกมีร่อนนะครับได้ฟิล์มเดิมสนิทจากโรงงานและเป็นฟิล์มที่มีคุณภาพด้วยนะครับสามารถกรองแสงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแผงประตูฝั่งนี้ครับไม่มีร่องรอยการแตกร้าวนะครับไม่มีการลอกร่อนของสีเลยนะครับการปรับปรุงโครงสร้างนั้นไม่มีให้แก้ไขเลยสักจุดเดียวครับไม่มีให้เห็นเลยนะปั๊มเดิมซีลเดิมจากโรงงานแบบนี้รถสวยๆแบบนี้เลยนะครับถือว่าคันนี้นะสภาพดีมากเลยนะครับใครสนใจรีบทักหาพี่โชกุนเลยนะครับคันนี้อยู่ที่สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับแวะเวียนเข้ามาชมรถตัวจริงกันได้เลยนะครับรถคันนี้ยังอยู่นะครับแต่ว่าอย่าช้านะคันนี้ครับรถใหม่ค่อนข้างน้อยค่อนข้างจะไปไวนะครับใครสนใจรีบทักหาพี่โชกุนตามด้านหน้าข้อมูลตรงช่อง YouTube ตรงนี้ได้เลยนะครับในส่วนของซอกประตูด้านหน้าครับน็อตไม่มีการขันขยับเช่นกันครับอันนี้ได้รถเดิมสนิทนะตลอดไปจนแผงประตูด้านข้างครับระบบเปิดปิดเป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะครับจากฝั่งด้านคนขับนะมือจับประตูครับมือเปิดประตูนั้นไม่มีลอกร่อนเลยนะครับร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆเลยนะครับรอยขีดข่วนนั้นแทบไม่มีให้เห็นเลยสักจุดเดียวนะครับถัดมามาดูในส่วนของ ซอกประตูเสาบีกันนะครับน็อตจุดบนครับไม่มีการขันขยับเลยเช่นกันนะครับรวมถึงไปตลอดจน กรล็อกประตูฝั่งนี้ก็ไม่มีแกะขยับนะครับเห็นไหมครับเสา B หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับถัดมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันนะครับว่าจะกว้างขวางแค่ไหนนะครับสำหรับเจ้ายาริสเอทีฟตัวนี้นะครับ คันนี้นะมาดูครับ ห้องเก็บ สัมภาระด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับว่ามีในส่วนของผ้ายางปูรองให้เรียบร้อยแล้วสองจุดเลยนะครับเดิมๆได้จากโรงงานเลยนะครับสปอตเม็ดอาร์คครับแบบนี้คมกริบนะครับรูกลมคมกริบแบบนี้ทุกจุดเลยนะครับเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับสวยเดิมทุกจุดเลยนะครับคันนี้นะสีเดิมแห้งสนิทครับ ในส่วนของน็อตยึด ในส่วนของโคมไฟนะครับด้านหลังนั้นคมกริบเลยนะครับแล้วร่องระบายน้ำแบบนี้เลยครับสปอตเม็ดอาร์คชัดเจนนะคานฝากระโปรงด้านท้ายครับไม่มีงอนะครับและไม่มีคดเลยนะครับคันนี้นะโคมไฟด้านหลังได้เป็นโคมไฟเดิมครับยี่ห้อไทยโคอิโตะอันนี้ตัวโคมไฟที่ผลิตให้กับบริษัทโตโยต้าครับมั่นใจได้เลยคันนี้ได้โคมไฟแท้แน่นอนนะครับมาดูซีลชายฝากระโปรงด้านหลังครับแบบนี้เลยนะครับร่องรอยการชนหนักจากทางด้านหลังนั้นไม่มีให้เห็นเลยนะครับรูระบายน้ำนะครับทุกจุดนะครับทุกเม็ด คมกริบแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับน็อต ที่ยึดกับโคมไฟแบบนี้ไม่มีการแกะขยับเช่นกันนะครับเห็นไหมโคมไฟก็ยังเป็นของไทยโคอิโตะนะครับฝั่งด้านนี้ทั้งซ้ายและขวาคันนี้ได้โคมไฟเดิมสนิทนะครับมั่นใจได้เลยนะครับเห็นไหมครับคานประตูฝั่งนี้นะครับรูกลมคมกริบทุกจุดเลยนะครับร่องระบายน้ำฝั่งนี้สปอตเม็ดอาร์คสวยๆช่ำๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของน็อตครับน็อตตรงนี้ไม่มีการแกะขยับเลยเช่นกันนะครับถัดมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพื้นที่ด้านในกันนะครับที่เก็บยางอะไหล่เห็นไหมครับว่า เดิมๆสนิทแบบนี้ครับโครงสร้างเดิมนะซีลเดิมจากโรงงานครับปั๊มเดิมขึ้นรูปนะครับเป็นร่องรอยของการปั๊มมาจากโรงงานนะครับด้านท้ายเห็นไหมสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักนะสีเดิมทุกจุดแห้งสนิทนะครับคันนี้ไม่มีทำสีนะไม่มีตัดต่อตัวถังครับแล้วรถคันนี้ไม่ได้กรอไมล์มาด้วยนะครับคันนี้สภาพน้องๆป้ายแดงใช้งานแค่มือเดียวนะครับคันนี้อยู่ที่สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า ครับใครสนใจทักหาพี่โชกุนได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ครับด้านในนะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยนะครับรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยนะครับคันนี้เป็นระบบ push start ด้วยนะครับแล้วได้หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay ครับ Android Auto มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ถือว่าจบครบคลุ้มเลยนะครับแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของภายในห้องโดยสารครับกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับร่องรอยยันรอยเจิมนั้นไม่มีเลยนะครับได้สภาพเดิมสนิทจริงๆนะครับคันนี้รถใช้งานมือเดียวนะครับตอบโจทย์เลยประหยัดไปกว่าแสนบาทเลยนะครับถัดมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ด้านหน้านะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ สี่สูบนะแบบแถวเรียงนะครับเป็นเครื่องยนต์ สิบหก วาล์วนะ ได้กำลังแรงสูงสุดถึง เก้าสิบสี่ แรงม้ากันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ถือว่าสวยๆเลยนะครับแล้วคันนี้ได้เป็นดิสเบรกด้วยนะครับระบบ Toyota Safety Sense นั้นมีมาจัดเต็มเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับในส่วนของเครื่องยนต์นั้นไม่มีร่องรอยการเยิ้มนะครับของน้ำมันเลยสักจุดเดียวนะครับน็อตล็อกฝากระโปรงด้านหน้าก็ไม่มีการ แกะขยับเลยเช่นกันครับถือว่าตอบโจทย์เห็นไหมครับว่าในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าครับเป็นรอยพิมพ์เดิมออกจากแม่พิมพ์นะครับปั๊มเดิมจากโรงงานแบบนี้ครับรูระบายน้ำครับรูกลมคมกริบทุกจุดแบบนี้สวยงาม เห็นเลยไหมครับว่าไม่มีร่องรอยการตัดต่อตัวถังเลยนะครับรูกลมคมกริบแบบนี้นะเห็นไหมครับลูกทรงลูกศรยังอยู่ดีปกติแบบนี้สวยๆเลยนะครับรอยเส้นสันโค้งเหลี่ยมอันนี้จบเลยนะครับคันนี้น็อตยึดฝากระโปรงแผ่นเพจตรงนี้ยังอยู่ในจุดเดิมสนิทแบบนี้เลยนะครับตลอดไปจนถึงเบ้าโช้คนะ สปอตเม็ดอาร์คสวยงามครับแล้วก็คานประตูด้านหน้าคานฝากระโปรงด้านหน้านั้นสวยๆแบบนี้เลยไม่มีรอยบุบรอยยุบเลยนะครับซื้อรถกับเพชรยนต์นะผมรับประกันเลยรถไม่มีการตัดต่อพลิกคว่ำ นะครับจมน้ำและกรอไมล์นะครับใครสนใจนะทักหาผมได้เลยนะครับมีไฟแนนซ์เซ็นต่างจังหวัดให้ด้วยนะครับและกรณีไม่สะดวกนะผมมีรถสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะใครสนใจมีปัญหาเรื่องไฟแนนซ์นะครับรับปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ได้ฟรีเลยนะครับใครสนใจทักหาช่อง YouTube ของพี่โชกุนได้เลยนะครับก่อนจากกันไปครับพี่โชกุนนะรบกวนกดคอมเมนต์นะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่โชกุนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่โชกุนก็ต้องลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ